12 บาท
มี12 บาทจ่ายไปเลยค่ะ10 บาทนะคะทอน2 บาทค่ะ ทอนด้วยค่ะทอนด้วยค่ะ ทอนตังด้วยค่ะ โอ้น่ารักจังเลย
น้องตะวันปั่นยิ้ม
น้องตะวัน น้องตะวันอยู่ไหน ปิ้ง สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตะวันจะพาเพื่อนๆมาทำ
เซเว่น
เซเว่นกล่องกระดาษนะคะ
คนเยอะมาก
เอาวันมีเพื่อนเยอะมากค่ะกำลังวุ่นวายนะคะเรากำลังจะเตรียมของกันนะคะ หา
ของหาย
ฮะ แล้วทำยังไงต่อคะเด็ก
บ้าเดี๋ยวฉันช่วย
ๆฉันจะช่วยทำอะไร
มาแม่หนูคือเราโรบอท เราโรบอทจะช่วยเราโรบอทสองคนจะ ใส่แบบนี้เลย
ใส่แบบนี้เลย
ของผู้ใหญ่เข้าได้นะเนี่ย
ปึ๊บ
ขอเข้าด้วยนะ
สองคนกล่องจะแตกไหมนะ
ไม่แตกหรอกเอ็มเบอร์เขาเลย
โอ้ยทับตะวัน โอ้ยมันจะเป็นเซเว่นไหมนะ
กล่องกระดาษพังแล้ว
ของกระดาษจะพังเอามิกเซอร์เข้าเอาเข้าได้ไหมลูกเข้าได้ไหมเข้าได้เหมือนกัน เราจะแพ็คกล่องส่งไปรษณีย์นะคะแพ็คเด็กๆส่งไปรษณีย์ไป
ก้มหัวลง
โอ้โอ้โอ้ปุกปักปุกปัก
แม่อันนี้มันอลังการมากมันขอใช่ปะ
อันนี้ค่อยเอาวางขายนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวต่อกล่องให้ก่อนนะเอามิกเข้าไปอยู่ในกล่องนะ
อันนี้
ปึ๊บเดี๋ยวแม่จ๋าจะส่งไปให้แม่บอมที่กรุงเทพโอเคไหมส่งไปรษณีย์เลยเนาะแพ็คเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปส่งไปรษณีย์ให้นะวันนี้นะเอาไหม
ตะวันเขียนอะไรอ่ะ อะไรสองคนเหรอ
ตะวันทำอะไรอยู่คะ
เขียนป้ายเซเว่น
เขียนป้ายเซเว่นเหรอ
แล้วก็เขียนชื่อตัวเซเว่น
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โหตั้งใจมากเลยเนาะ ตั้งใจระดับ100เลยค่ะ เซเว่นเสร็จแล้วนะคะเอาเตะเอาเละเอา เราจะเริ่มวางของกันแล้วนะคะ
อันนี้เซเว่นใหญ่นะจ๊ะ
อันนี้เซเว่นใหญ่นะจ๊ะ
อันนี้เซเว่นน้อยอันนี้เจ็ด
โอเค
อันนี้ระวัง
เรามาวางของกันเซเว่นเปิดหรือยังคะ
แล้ว
เซเว่นเปิดแล้วค่ะเชิญนะคะ พี่ตะวันมาแล้ว ตะวันซื้ออะไร น้ำปั่นมีไหมคะ ซื้อน้ำปั่นหน่อยค่ะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
ใช่
ใช่
ไม่ใช่อันนี้
อ้าว
จะขายอันนี้ ซื้อน้ำงัวแดงไว้จังอันแน่น่ะโอ้อันซื้องัวดำ
เอาซื้อนม ซื้องาดำให้ยายจ๋ากล่องหนึ่งค่ะพี่ตะวัน
เป็นคนซื้อ
ค่ะซื้องาดำมาให้ยายจ๋ากล่องหนึ่งนะคะ ซื้องาดำกล่องหนึ่งค่ะ
งาดำไป
ซื้องาดำมาฝากยายจ๋าเอาจ่ายตังค่ะ ซื้อนี้มาฝากแม่จ๋า เอาจ่ายตังค่ะ
จ่ายตังค์ตรงไหน
จ่ายตังกับพี่มิกเลย
ไปชื่อไปนั่น จ่ายมือเปล่า
อามิกคิดตังครับ
จ่ายมือเปล่าเลย
มิกคิดตังเท่าไหร่ครับมิก
20 บาทครับ
ไม่รู้ 20 บาทครับ20 บาทพี่ตะวันจ่ายตังเลยค่ะ20 บาทปึ๊บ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 20 บาทเอานมมาเลยให้ยายจ๋ากินสบายใจเลย อันนี้ให้แม่จ๋าเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ วิทย์ไปเซเว่นเสร็จแล้ว
ทำ
แทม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 
แม่ต่อไป
ค่ะ ไปเซเว่นมาแล้วนะคะ
นี่ก็ซื้อเราขายได้ยัง
โอ้พี่ตะวันซื้อนมมาก็ดื่มนมนะคะชื่นใจเลยค่ะชื่นใจไหมชื่นใจพี่ตะวันไม่กินขนมเหรอคะ คนขายไม่ได้กินนะคะ คนซื้อจะได้กินนะคะ ต่อไปจะเป็นพี่มิกนะคะเป็นคนซื้อ
เอาพี่มิ้นเป็นหยังคือบ่อันนี้พี่มิ้นมาขายแม่
ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง เซเว่นสวัสดีค่ะ ซื้อขนมอะไรคะเลือกได้เลยค่ะ ซื้ออะไรดี เอาอะไรดีนะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก โอเค โอเคคิดตังเลยค่ะ ตึ้งหนึ่ง ติ๊ด ติ๊ด ติ๊ด
ราคา6 บาทค่ะ
6 บาทค่ะ
แพงค่ะ
แพงนะคะร้านนี้เขาขายแพง
เอาเงินจ่ายบาทหนึ่งมีเกิดมีเงินมาจ่าย
จ่ายตังเลยค่ะ
ลงไปจ่าย
6 บาทค่ะ
ลงไปแม่ตะวัน
ปึ๊บปึ๊บเอาไปเลย โอ้โหน่ารักกันจริงๆ
ไปซื้อไปนั่น นั่นน้ำมันอิชิตันนี่นั่นไปซื้อไป
มานั่งซื้อแล้วก็กินได้เลยตามสบายนะคะ <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยค่ะเซเว่นนี้
ไป
<laughs> เหลืออีกคนนึงนะคะคนนึงยังไม่มาซื้อค่ะ พี่โด่งนะคะ อันนี้เปลี่ยนกะนะคะ เปลี่ยนกะเป็นพนักงานรอบใหม่นะคะ อันนี้เป็นกะบ่ายค่ะพนักงานน้องมิกกับพี่มินนะคะ
ตั้งไว้ตั้ม
น้องตะวันไปซื้อขนมให้แม่จ๋าหน่อยค่ะ
ขนมอะไรคะ
ขนมอะไรดี แจ็คดีไหม
ตะวันจ๋า
ตะวันจ๋า
ตะวัน
ซื้อของ
ตัง
ให้พี่มิวด้วย
อะไรคะ
พี่อยากได้เป็น เอาคอนเน่หนึ่งอัน
พี่มิวเอาคอนเน่1อันค่ะ
ฉันไม่ได้เดือดสักแจ๊ะ มา ไปได้
ติ้งนองเซเว่นสวัสดีค่ะอุ้ยพนักงานเซเว่นน่ารักมากเลยค่ะยกมือไหว้ด้วย
แล้วก็เอา
เอาขนม อีกอันนึงค่ะ
พนักงานก็ยิ้มเนี่ย
โอเคค่ะจ่ายตังค่ะคิดตังเลยค่ะ น้องมิกคิดตังติ๊ด ติ๊ด เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ10 บาทครับ
แต่12 บาท
มี12 บาทจ่ายไปเลยค่ะ10 บาทนะคะทอน2 บาทค่ะ ทอนด้วยค่ะทอนด้วยค่ะ ทอนตังด้วยค่ะ โอ้น่ารักจังเลย
เธอที่เห็นนะ